มีมีทุกรูปแบบ
ทุกรูปแบบ อันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วย นั่งได้ด้วย
ครับ
นั่งได้ด้วย
นี่เป็นการผสมผสาน
ผสมผสาน
ท่านออกแบบเองเหรอครับ
ใช่
โหครับ
ก็จะเป็นแบบ อันนี้มองให้ดีเป็นยุโรป
ฮะ
ยุโรปก็จะให้คนยุโรปเขาก็มีส่วนร่วมด้วยเพราะคนยุโรป
เหมือนเป็นเก๋งแล้วก็ผสมกับ
ใช่ จีน
ม้านิลมังกรเหรอฮะ
อันนี้มังกรด้วย คุณโยมลองนั่งดู
ให้ผมนั่งเหรอครับ
บัลลังก์พญานาค อธิษฐานจิตดู รับพลังท่านด้วย
เหมือนเหมือนจะโดนดูดเข้าไป
ใช่ ใช่มิติ
ใช่
ใช่ ถ้าคนมีศรัทธาจะเข้าไปในในมิติ ก็คือจิตเรามันจะมีภวังค์มีภพ
ครับ
เป็นภพเป็นภูมิในจิตในใจของเราเนี่ย ก็จะเรามีฌานเข้าไปเป็นตัวนำ
ขออนุญาตครับโอ้
สงบนะ มีพลังด้วย
มีพลังแล้วแล้วรู้สึกเหมือนกับว่า เสียงมันก้องอยู่ในหัว เหมือนกับเหมือนกับมีอีกมิติหนึ่งที่มัน
สอนนะ
ที่ที่แทรกอยู่ซ้อนอยู่
ใช่